ไม่น่าเชื่อนะ ว่าจะยังมีเกมที่สุดยอดขนาดนี้หลงเหลืออยู่ในยุทธภพ ฝั่งสีขาวนั้น อาจารย์หลอซื้อไห จากสำนักกระเรียนฟ้า พบกับสุดยอดเซียนนกกระจิบ เกมนี้จะดูเดือดและน่าติดตามกันอย่างไร มารับชมกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับผม ซึ่งในเกมนั้นทั้งฝั่งสีขาวนั้นคืออาจารย์หลอซื่อไห่นะครับ แห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมืองนักรบกรุงเก่านะครับสำหรับอาจารย์หลอคนบ้านเดียวกับผมด้วยนะครับ และก็อีกท่านหนึ่งครับปรมาจารย์นกกระจิบ เกมนี้ก็ถือว่าดุเดือดมากนะครับ แล้วก็ต่างฝ่ายต่างโต้กันเกมนี้ลุ้นระทึกกันแบบถึงเลือดถึงเนื้อกันเลย เอาไม่อยากพูดเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเกมกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นครับอาจารย์หลอซื้อไหนั้นเปิดโคนขึ้นมาครับที่คอควาย2สุดยอดเซียนเปิดโคนต่างฝ่ายต่างเปิดมากันขึ้นมาครับนี่ครับรูปทรงเหมือนกันเลยครับนี่ครับอาจารย์หลอซื่อไห่นั้นเปิดเป็นม้าเทียมสุดยอดเซียนนั้นเดินเบี้ยครับตำแหน่งที่ชอช้าง5อีเหนาแทงกลิบสีขาวเปิดเบี้ยครับแบบนี้จะเป็นคู่กลางหรือเปล่าสีขาวนั้นเปิดเบี้ยสีแดงเปิดเบี้ยคู่ริมครับเอาแล้วครับนี่โอปีกาครับจังหวะนี้สีขาวยันเลยครับหมอนยันหลักตำแหน่งที่ยอหญิงสี่สีแดงสวนกลับครับจังหวะนี้แทงสูงทะแยค้ำเสาสีขาวโต้กลับทันทีเกิดจุดได้เปรียบเสียเปรียบกันตำแหน่งนี้ครับ AI ขึ้นที่ตำแหน่งชอช้างสี่นี้ว่าสีแดงนั้นเป็นต่อขึ้นมาถึง 0.3 ทศนิยมสีแดงเปิดเบี้ยสีขาวขึ้นเบี้ยคู่ตำแหน่งที่ขอไข่สี่สีแดงเดินเม็ดเอาแล้วครับสีขาวขึ้นเบี้ยขึ้นมาที่กอไข่สี่อีกทะแยค้ำเสาตั้งหน้าด่านเปิดประตูตีเมืองแล้วครับตอนนี้สีแดงเดินโคนนี่ครับจังหวะนี้ครับอีเหนาแทงคลิปตำแหน่งที่กอไก่ห้าสีแดงยันโต้เอาไว้จังหวะนี้ครับการได้เปรียบเสียเปรียบ AI แจ้งขึ้นมาว่ากลับมาเจ้ากันตาเดินของหมากสีขาวสีขาวเดินเม็ดแต่นี้สีแดงเดินโคนครับจังหวะนี้สีขาวขึ้นมาที่ขอไข่สามสีแดงเปิดเบี้ยคู่กลางขึ้นมาครับสำหรับสุดยอดเสียนคลื่นตะลุมพุกสีขาวเดินโคนกระชับสีแดงเดินม้าเทียมเหมือนกันครับสำหรับสุดยอดเสียนสีขาวเดินเรือกุ้มประกันทดน้ำโอ้โหเนี่ยครับที่ใดที่อันตรายที่สุดที่นั่นคือที่ที่ปลอดภัยตาเดินของหมากสีขาวเดินโคนครับปักษาแหวกรังสีแดงกินตัดใครทองระเบิดถ้ำขาวกินสีแดงดูจังหวะนี้ครับดูครับโอ้โหแต้มนี้ยัดเข้ามาเลยครับโอ้ยจังหวะนี้ไม่กลัวเลยครับเปิดหน้าบ้านตีเมืองเลยครับสีขาวเสริมครับสีแดงเดินมาคู่กินสอง สีขาวกินตัดทำลายฮวงจุ้ย สีแดงใช้เม็ด ดูสีขาวเดินครับไม่กลัวร้อนครับกินโคนกินได้ครับม้าเปิดไม่ออก สีแดงเสริมโคนขึ้นครับเสริมแหนบ สีขาวเดินเม็ดครับ วิรุณจำบังโอ้โหนี่ครับเหวี่ยงตัวใส่เข้าได้เลยครับ สีแดงเดินขุนครับหมูหลบหอก สีขาวเติมขึ้นมาทันทีครับผูกเบี้ยตัวสำคัญเอาไว้ สีแดงเดินเรือ เตรียมค่ายกลให้พร้อมสับ เราจะเร่งตีให้ถึงแต่รุ่งเช้าแต่เมืองนี้ สีขาวเดินขุนครับตำแหน่งที่ขอควายสองโอ้คนภาคลุ้นตามครับจังหวะนี้สีแดงกินตัดครับอินทราขว้างจักร ขาวใช้โคนกิน สีแดงกินโต้ครับจังหวะนี้ แต่นี้จันหลอใช้ม้ากิน เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบเกิดขึ้นแล้วครับจังหวะนี้จันหลอเข้าคุมพื้นที่สูง ใช้โคนเป็นหน้าด่านในการป้องกันและโจมตี เรืออีกลำหนึ่งของจันหลอนั้นยังไม่รวมพวก สีแดงเดินโคนครับ ฝ่าบกพร่องแต้มนี้ครับเป็นวิชาหนึ่งจากเพลงกระบี่หกสายสกุลต้วน เปิดโคนขึ้นมาครับพุ่งเข้าชนและดูจังหวะนี้ของอาจารย์หลอครับ ยัดโคนขึ้นมาครับตำแหน่งที่จอจัน5ครับ โอ้จังหวะนี้ปักษาแหวกรังครับแต้มนี้กินรุกก่อนได้ครับถ้ากินม้าเขากินรุกนะครับแต้มนี้สุดยอดเซียนเดินม้าถอยครับอาชาจำศีล และสีขาวเดินเรือประกอบทัพตีอีกครับดูครับกันทั้งม้าทั้งโคนครับ โอ้แต้มนี้จันหลอซื้อไหครับ สีแดงเดินเรือครับลดโหลดคอนเซนชั่นเลยครับแต้มนี้ แล้วดูสีขาวครับฝ่าวงล้อมเข้าไปอีกครับดูครับพระแสงดาบคาบค่ายครับจังหวะนี้ โอ้โหแต้มนี้กินโดนลุกคาดครับโป้งมาไปครับแต้มนี้ สีแดงจึงชิงกินเรือก่อนครับทำลายจังหวะทิ้ง ขาวใช้เรือกินลดโหลดไปเยอะเลยครับ สีแดงเลือกกินม้าถ้าเกิดกินม้าเขากินรุกนะครับ สีขาวใช้ม้ากิน ดูครับป้องกันด่านด้านหน้าไว้เกือบหมดเลยครับในจังหวะนี้ สีแดงเดินม้าครับ ลงทุนแทงวัวแต้มนี้มีจังหวะโต้กลับคือการรุกคาดได้ ขาวใช้โคนกลับมากิน หิรันม้วนแผ่นดิน สีแดงใช้เบี้ยกินครับ โอ้โหจังหวะนี้เขาจะหลอกครับแต้มนี้ดีครับ สวนซ้ำนะครับและดูจังหวะนี้ครับความจริงใน AI ขึ้นแล้วครับเสมออยู่ในมือขาวด้วยนะครับจังหวะนี้ สีแดงเดินขุนครับตำแหน่งที่ยอหญิง7สีขาวเดินมาแต้มนี้หยุดทันทีครับ กลายเป็นแต้มชนกันนะครับต้องขออนุญาตนักกีฬาด้วยนะครับผมวิจารณ์ตามหลักการเดินของ AI นะครับไม่ได้ก้าวล่วงนักกีฬานะครับผมเคารพทั้งสองท่านนะครับทั้งอาจารย์หล่อและสุดยอดเสียดนะครับ แต้มนี้ขู่กินเรือครับสีแดงเดินเรือออกนะครับเพราะว่าถ้าเดินมานี่ครับครบ ก็จะมีแต้มเล่นอีกนะครับเสียเวลานะครับโดนกินตัวนี้สำคัญกว่า สุดยอดเซียนเดินเรือมาคุมตำแหน่งที่งองูแปด สีขาวกินเบี้ยริมครับ สีแดงเดินม้าขู่กระโดดมารุกคาดและขู่กินเบี้ย สีขาวเดินม้าอีกครับองคตควงพระขัน สีแดงโต้ทันทีครับเล่นแผลใหญ่ครับจังหวะนี้ สีแดงเดินม้าสีขาวเดินเรือผูกตำแหน่งที่ชอช้างหนึ่ง สีแดงเดินโคนครับนำตัวที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์กลับไปใช้ประโยชน์ครับ สีขาวใช้วิชากินครับสำนักอาจารย์บุญศึก สีแดงเดินโคน ขาวเดินม้ากลับมาตำแหน่งที่งองูสี่ แรกคือแรกครับ สีแดงเดินขุนครับ ใช้เดี่ยวพันลี้ ขาวเดินม้าตำแหน่งที่จอจันหก สีแดงเดินเรือครับคู่กินม้า แบบนี้สีขาวตีรุกคู่กินเบี้ยคว่ำ และจ้องจะกินเบี้ยตำแหน่งที่งองูห้าด้วย สีแดงเดินขุนครับตั้งรับอย่างอิตาลี สีขาวเดินโคนครับดูครับนกคุ้มเข้ารังครับจังหวะนี้กันทั้งโคนด้วยแล้วบุกด้วยเกมนี้จันหลอเดินได้อย่างยอดเยี่ยมครับ สุดยอดเสียนถอยเรือครับ โอ้โหดูครับ ฉายเดี่ยวพันลี้ครับสีขาวเดินโคนขุนขึ้นมาครับที่งองูสามโอ้ไม่กลัวไฟเลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้สีดาลุยไฟครับสีแดงเดินม้ากลับมาตำแหน่งที่งองูหก จังหวะนี้สีขาวใช้ม้ากินครับ อาจารย์หลอครับ นี่ครับจังหวะนี้สีแดงเดินโคนครับ ทำท่าจะวิ่งเข้ามาใส่เหมือนกันครับจูลงฝ่าทับรับอาเตาเลยครับ แต่นี้สีขาวเดินเรือครับมาโดนหวดสองแน่นอนครับจังหวะนี้ สีแดงเดินเรือออกมาตำแหน่งที่ชอชิงแปดสีขาวเดินโคนจับแต้มนี้ ดูครับจันหลอครับพุ่งใส่อย่างเดียวครับจังหวะนี้ลุกมาหวดสองแน่ครับ ตาเดินหมากสีแดงเดินเรือครับ ดูครับทำให้สีขาวนั้นชะโลลงครับ ช้าลงนิดนึงครับจังหวะนี้สีขาวกินเรือขาดนะครับสีแดงเดินเรือขึ้นมาครับตำแหน่งที่ จอจันสามครับ ขุนผูกซะเลยครับจังหวะนี้กินมาได้ สีแดงเดินมาครับคู่กินโคนกลับ ศอกกลับนะครับจังหวะนี้ และดูครับจังหวะนี้ แต้มนี้ขาวด้านถอยครับท่านผู้ชมครับถ้าไปนี่มีเฮครับท่านผู้ชมครับได้เสียวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ตาเดินของหมากสี แดงครับ สีแดงเดินเรือครับตำแหน่งที่งองูแปด สีขาวหงายเบี้ยครับตำแหน่งที่กอไก่หกหนุมานข้ามลงกา สีแดงเดินมาครับที่งองูหกนะครับ สีขาวเดินเบี้ย จังหวะนี้สุดยอดเซียนชักโคนกลับได้สวยครับนำม้ามากินเบี้ยความได้ สีขาวเดินเรือครับมายาล่าสะกดทับ สีแดงเดินขุนครับปิดจบเลยครับแต้มนี้ สีขาวเดินม้าสกัดเอาไว้ไม่ให้ม้าของสีแดงขึ้นมาได้ แต้มนี้สีแดงเดินม้าครับ เกมยังยืดเยื้อกันอยู่ครับอาจารย์หล่อไปหงายเบี้ยครับจังหวะนี้ตำแหน่งที่ขอไข่หกและเป็นทีเดินของสุดยอดเซียนแล้วครับ สุดยอดเซียนเดินม้าขึ้นมาทันทีครับ สีขาวเดินเบี้ยหงายครับ ดูจังหวะนี้ครับนี่แหละครับจุดสำคัญครับ เนี่ยครับครุฑาถลาลมครับแต้มนี้สีขาวเดินโคนครับกะว่าจะนำมา ผูกซื้อแปะเอาไว้นะครับและเป็นจังหวะของอาจารย์ นกกระจิบนะครับเดินเรือมาตำแหน่งที่ชอชิงสาม โอ้โห กดม้าแต้มนี้เกิดปัญหานิดนึงครับ สีแดงนั้นเดินเรือสีขาวชักโคนมาผูกเอาไว้ และสีแดงยัดเลยครับ แต้มนี้ถ้ากินม้ากินนะครับ จังหวะนี้มีโอกาสขาดสูง จันหลอนั้นเดินเรือครับ โอ้โห พันธนาการเชือกเอาไว้ด้วยเรือครับ ที่ตำแหน่งของจอจานห้า สีแดงกินตัด สีขาวกิน และจังหวะนี้หงายครับ สีแดงครับ โอ้มีจังหวะกินคล่อมนะครับม้าฟรีม้าแลกกับเบี้ยหงาย เยอะแยะจังหวะนี้สีขาวเดินขุนหลบครับนาคมุดบาดาล สีแดงรุกขาวเดินขุนอีกครับ ดูครับโต้แล้วจังหวะนี้สีแดง และดูครับจังหวะนี้จันหลอซื้อไหนั้น เดินเรือรุกเอาไว้ก่อนครับ จังหวะนี้สุดยอดเซียนเดินขุนครับ ดูครับจันหลอครับลุกและรับในเวลาเดียวกันครับถ้าเกิดกินเขากินไล่ม้าจันหลอคิดแบบนั้นครับแต่อ่านผิดนะครับก็เดินขุนมาติดเรือติดนะครับ จังหวะนี้ สุดยอดเซียนกิน และจันหลอกินครับ จังหวะนี้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ เรือของอาจารย์หลอเกิดปัญหาครับ ไม่มีท่าจอดครับ จังหวะนี้ โอ้ยจังหวะนี้แต่ดูนะครับ การแก้เกมของรุ่นเก่าๆเดินนะท่านผู้ชมครับ ดูจันหลอครับนี่ครับ โอ้โห ถ้าเรือหนีเขากินผูกเลยครับกินลุกผูกด้วยครับ สวนมาสวนกลับครับอูจันหลอแน่นอนครับ และจังหวะนี้ครับ สุดยอดเซียนแก้จังหวะครับ ด้วยการเดินเรือรุกครับ เพราะถ้าเกิดว่าเดินส่งกินเข้าไปครับเขาก็กินและติดเบี้ยหงายอยู่ครับทำให้สุดยอดเซียนนั้นติดจังหวะสุดยอดเซียนจึงเลือกครับ ใช้เรือลุกเลยครับจันหลอก็ใช้ม้ากิน สุดยอดเซียนใช้ขุนกินนี่ครับ จังหวะนี้ยังไล่ม้าอยู่ครับม้าขาวต้องหนี จันหลอเดินม้ามาตำแหน่งที่งองูห้า สีแดงเดินเบี้ยหงายครับผูกกินเบี้ยคว่ำโอ้โหเกมนี้ ต้องขอบอกว่าสนุกจริง ๆ ครับกินตัดแต้มนี้สีขาวยังไม่ยอมครับ ขอลองหน่อยครับกันลุกไปอีกทีครับ รวบรวมพวกครับ จังหวะนี้สีแดงเดินขุนโตครับ จังหวะนี้ โอกาสเกมนั้นค่อนข้างจะไปทางเสมอสูงครับ จังหวะนี้นี่ครับชนเลยครับเบี้ยหงาย และจังหวะนี้เกมก็จบลงครับ เพราะว่าเบี้ยแดงก็คงจะค้างแบบนี้ครับ มากินหมดครับ แล้วก็เดี๋ยวม้ากินเบี้ยสักตัวก็ยังได้นะครับ เพราะว่าตามรูปสักเนี่ยม้ากับเบี้ยไล่ไม่จบนะครับ โอเคครับเกมนี้จบด้วยการเสมอกันครับโอ้โหอาจารย์หลอนั้นเดินยอดเยี่ยมครับ นักรบแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กับสุดยอดเซียนนกกระจิบ เกมนี้สนุกมากๆเลยนะครับ อ่ะแล้วพบกันต่อครับในคลิปต่อไปได้นะครับ เร็วๆนี้ ให้เสียงภาษาไทยโดยอินซี เขกเข่า-Radio